ที่มาจากบ้านตะบอดบุกเรงจอมพระเดือดสุรินทร์นะครับของทีมงานสมชายราศี ดูกันเลย คู่ก่อนหน้านี้พันเพชรปอพันยศมาในลุคใหม่ ปอพันยศยุคใหม่ มาดูโกโก้ปอพันยศ จะเป็นอย่างไร เจอสกาเพชร มา เอาละฮะ มีนับมีน็อกหรือเปล่า คู่ต่อไปเพชรตะวันกับ ทางด้านของเอกพัฒน์มานั่งรอก่อน เดี๋ยวคู่นี้เกิดน็อกกันคู่หน้าจะได้ขึ้นให้ทันเวลา อย่าช้ามันดึกแล้ว โกโก้สาดแข้งซ้าย กับเพชรเดินโอ้ยกหมัดดักด้วยหมัดหมัดหน้าโกโก้กับเพชรสาดแข้งขวายาว ขวายาว ซ้ายมาขวาไป เบิ้ลขวา สองเม็ดเลยกับเพชร เตะเอ้าเตะกันหน่อยแลกเตะกันหน่อย วงนอกก่อนวงนอกก่อน วงในยังไม่มี เข่ายังไม่มาแข้งก่อนมา สู้กันที่สเต็ปอาวุธที่แข้งมีกระแทกยับ โอ้โห อาวุธแพรวพราวแข้งซ้ายครับทางด้านโกโก้ กับเพชรโยนเข่า เข่าจับเข่าล็อกโอ้ นี่ สนุกนะครับ โกโก้โอ้สกาเพชร สาดแข้งขวายาว จับล็อกแขนตีไม่ได้ครับแต่งตัวช้าไป อาจารย์เทียวสั่งแยกกับเพชรสาดแข้งขวาจิ้มหมัดขวาโอ้โห อ้าวดูครับ อยู่ในแผนสร้างของทีมงาน ทีมงานสมใจดาวศรีทีมงานของวัฒนาจินาศรี แล้วก็สมชายดาวศรี หมดยก เดี๋ยวดู ทีมงานบุกเรียกคงจะให้คำตอบ ยกสองแล้วนะ มีดีเจนกช่วยลุ้นทางด้านแดงด้วยครับ จะลุ้นปอพันยศด้วย <laughs> คอยช่วยลุ้น คอยช่วยลุ้น นี่มุมแดง การผ่านมวยนั่นเองก็นะถือว่าผ่านมวยมาดีกว่าแต่ในเงินช่วงหลังก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะฮะแล้วนักมวยสกาเพชร เป็นมวยรุ่นน้องแต่โครงสร้างรูปร่างนี่แหมสูงยาวเหลือเกิน เอกพันธ์เอกพันธ์ที่มาปอพันยศลงหน่อยปอพันยศปอพันยศ อย่าสูงเกิน อย่าสูงเกิน ลงหน่อยลงหน่อยต่ำหน่อยต่ำหน่อย เวลาอยู่ที่บ้านก็ สอนกันก่อนพอขึ้นเวทีก็ให้นักมวยก็มีโอกาสได้ ออกอาวุธ กันให้เต็มที่ เอาละ โอ้วางแข้งซ้ายสองเมตรกับเพชรล็อกจับและตีเข่า แหม จับล็อกแล้วก็ตี ปล่อยมือฮะ โกโก้วางแข้งซ้ายอัศกาเพชรวางแข้งขวา หาจังหวะ หาเหลี่ยมตีคนละดอก อ้าวกระทุ้งเข่า ล็อกล็อกไว้กันไว้เอา ขอบคุณหลายหลายค่ายมวย ที่แล้วก็ขอบคุณขาวสะอาดทอริยะ แล้วก็ผมเองอาจารย์พุทธทองก็ร่วมสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆค่ายทุกๆท่านทุกๆคน ขอให้ท่านมีความสุข เอ่อขอให้ร่ำให้รวย ทำมวยก็ขอให้ชนะตลอด ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ล็อกล็อกล็อกแล้วโหนตี เอา <laughs> ตีกันไปตีกันมา ตีมาตีไป เตะซ้ายเตะขวาเจอซ้ายมา หมัดขวาคล้องตีเข่าเอาคล้องล็อก เข่ายังไงเอ่ยหาจังหวะหาโอกาส ยังตีไม่ถนัดตีไม่ชัด กรรมการแยกก่อน ขอบคุณครับเอวิชิตาแกครับวันนี้ทีมงานผู้ จัดรายการที่วัดเชื้อเพลิง วันที่ยี่สิบเก้าธันวา แล้วก็ประกบคู่ของดีปราสาทวันที่สิบสี่ธันวาของดีปราสาท เดี๋ยววิชิตาแคทำอะไรของดีเจนนกไปด้วยสิบสี่ธันวา อ้าว หมดยกก่อน เป็น เอ่อเรียกว่าถ้าไม่เก็บเดี๋ยวขยะมันจะหล่นยกสี่ครับยกสี่ เอา มา ใคร ดีใครอยู่ มีตั้งขามีถีบมีโต้มีเตะมีเตะมีถีบ เอามี คล้องมีล็อก <laughs> ทำยันหน้าไว้ ป้ายหน้าเตะซ้ายมาโกโก้ซ้าย ขาของกาเพชรซ้ายของโกโก้ซ้ายหมัดขวาจิ้มมากาเพชรโกโก้ตั้งขาเออตั้งขาไว้ก่อน ยกขาตั้ง ตั้งหน้า โกโก้เตะซ้าย กาเพชรคล้องตีเข่าขวาเออกดแล้วตีเข่า ช่วงยาวตีเข้าไม่เข้าไม่รู้ตีไว้ก่อนเอาแข้งซ้ายโกโก้ กาเพชรล็อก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 ข้อตีเอาโกโก้ว่าไงโดนเข่าโอ้ ขายาว กาเพชร โกโก้รอจังหวะเอา โดนเข่า เอาจิ้มตี โอ้โหเอาโดนสองเม็ด เออเกมอ่อนเกมงอไม่ได้ครับโกโก้ แก่ประพันธ์ลุ้นอยู่ครับ อาเพชรทีม เออเป็นมวยที่พัฒนาฝีมือขึ้นมาเห็นหลังอย่างนี้โอ้ โดนแล้วโดนเข่าแล้วโกโก้ ออกอาการไม่ดีแล้ว เอออันนี้ครับถามหน่อยครับโดนหนักๆโดนหนักๆโดนเข่าโดนแข้ง อยู่ไม่อยู่ครับโกโก้ กาเพชรเดินใช้หมัดกระทุ้งเข่า แหลมแหลมเข่ายาวๆโอ้ กรรมการยุติแล้ว ยุติแล้วครับโดนหนักเหลือเกินครับอันนั้นโกโก้ พอปัญญศกาเพชรบุกเรียกง ทีมงานจากจอมพระเป็นฝ่ายชนะน็อกนะครับในยกที่สี่ ต่อไปคู่สุดท้าย